ก่อนสิกินข้าว ตื่มเข้าไปสะสมบุญเทื่อละน้อย สะสมบุญจากการ ให้ทานทานก็คือการสะสมบุญนี่ล่ะการสะสมบุญนำสุขมาให้นี่ล่ะก็สะสมบุญในการนั่งสมาธิอีก ผู้ใดมาซุมื้อก็มีผู้บ่ได้มาซุมื้อก็มี แต่ว่าการนั่งนี่บ่จำเป็นต้องมาวัดก็ได้เฮ็ดคือกันก็ได้ ฝึกก็ได้ปฏิบัติอยู่บ้านอยู่ซองคือกันบ่แม่นว่าแต่ยามเช้ายามมาวัดยาม อยู่บ้านอยู่ซองยามก่อนหลับก่อนนอนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่กับภาวนาได้เพิ่นว่าคันยามมีลมหายใจคันยังหายใจอยู่กับภาวนาได้ทุกครั้ง การภาวนาจึงจำบ่ได้จำเป็นว่าสถานที่อยู่ไสขอให้มีลมหายใจ ก็ภาวนาได้ซุหม่อง นี่ก็เป็น หลักของการภาวนาหลักของความเพียรผู้ใดมีความเพียรผู้ใดมีความเพียรกล้าผู้ใดมีความเพียรหน่อยก็อยู่นี่ละมีหน่อยก็นับได้หน่อยมีหลายก็นับได้หลาย นับลมหายใจได้หลายเบิ่งได้หลาย คือกันนั่นแหละกับผู้ชาวนาผู้เฮ็ดนาผู้เฮ็ดหลายก็ได้หลายได้ข้าวได้ น้ำหลายได้ผลผลิตหลายผู้เฮ็ดหน่อยก็ได้ข้าวหน่อยได้ ข้าวปลาหน้าน้ำน้อยการแสวงหาทรัพย์ก็บ่ได้ต่างกันอันนี้เป็นการว่าเอิ้นว่าทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในก็คือบุญคือกุศลทรัพย์ภายนอกก็คือสิ่งที่เราหาเห็นนี่ล่ะเฮียนซ่านบ้านช่องดิน รถเรืออิหยังว่าไปตามเรื่องของ ทรัพย์มันแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าเป็นทรัพย์ภายในที่ต่างคนต่างเฮ็ดบ่แม่นสิยกให้กันได้บ่คือของภายนอกของภายนอกก็ยังยกให้กันได้อยู่บ่มีเฮียนมีซ่านก็เฮ็ดให้กันสร้างให้กันบ่มีรถมีเรือก็ซื้อให้กันเอาเงินอันนี้ให้กันแต่ว่าบุญกุศลนี่มันบ่มีผู้ยกให้กันได้ผู้ ส่งให้กันได้ ส่วนมากก็มีตั้งแต่เชื่อว่า เชื่อว่าตายไปแล้วเขาเจ้าสิ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เฮ็ดบุญเฮ็ดอิหยังไปให้ลูกเต้าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปให้อันนั้นก็เป็นความประมาทของเฮาผู้บ่ประมาทแล้วก็เฮ็ดเอาเองนี่ล่ะจักว่าสิเฮ็ดไปให้บ่เฮ็ดไปให้คันเฮาตายแล้วลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้ คันบ่ประมาทเฮาก็เฮ็ดเอาเองนี่การ อัน ดีใดก็บ่สู้ดีทำนี่ล่ะทำทำใดก็บ่สู้ทำลงมือทำนี่ล่ะ ทำเอาเฮ็ดเอาสร้างเอาทำเอาคันบ่เฮ็ดบ่สร้างมันก็ได้แต่หวังมันก็ได้แต่คาดแต่หวังอยู่หั่นล่ะความเป็นที่พึ่งของตนก็บ่มีตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็บ่มีคันเฮาได้เฮ็ดอยู่จังซี่ก็เฮ็ดนี่ล่ะหวังเป็นที่พึ่งในโลกนี้โลกหน้าเฮาหวังเป็นที่พึ่งเจ้าของเอิ้นว่าอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนบ่ต้องไปคิดต่อว่าลูกเต้าเหล่าหลานเขาสิเฮ็ดบุญแจกเขาไปหาเขาสิ แจกนั่นแจกนี่เฮ็ดบุญอุทิศไปให้ไปนี่หาลางเทื่อลูกหลานมันก็บ่มีอยู่มีกินมันก็บ่เฮ็ดไปให้เฮาบ่หาแจกไปเฮาก็มีนี่ก็เป็นความบ่ประมาทเฮ็ดของเฮาขึ้นไปเพราะว่า มันบ่ได้หนีไปจากกันหลายดอกผู้ใดก็มีพ่อคือกันนั่นล่ะมรณะภัยภัยทั้งหลายที่มันเข้ามาตอนนี้ก็คือภัยของโลกของความตายโลกของตายตายอยู่ซื่อๆก็ตายกลับเข้ามาหาเอิ้นว่าเป็นภัยภัยของ อีหยังในยุคนี้ก็สิซ้ำภัยของอันไวรัสนี่บ่ได้ มันก็เบิ่งตั้งแต่ประเทศนั้นประเทศนี้ตายลงไปประเทศเจริญหรือบ่เจริญประเทศที่ ทวีปใดเอเชียหรือว่ายุโรปหรืออิหยังเป็นไปนำกันไปเบิดติดเชื้อติดหยังไปกระทบกระเทือนไปเบิดบ่ว่าแต่ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้าน อิหยังก็ต้องหยุดก็ต้องเป็นหยังกันไปเบิดแม้แต่การแข่งขันกีฬานั่นนั่นนี่นั่นก็คือคนแข็งแรงที่สุดก็ยังตายได้ก็ยังติดเชื้อก็ยังเป็นนั่นเป็นนี่ได้คนรวยเขาเจ้าอยู่จังไดเขาเจ้าก็เป็นได้เขาเจ้าก็เป็น ติดเชื้อติดหยังตายลงไปได้หมอผู้มีความรู้ความสามารถก็ยังตายได้ติดเชื้อได้ผอ.โรงพยาบาลก็ยังติดเชื้อตายเอาเอง เฮาเหมือนอยู่อีหยังประกันเฮาว่าเฮาสิบ่ติดเชื้อบ่ตายบ่เป็นหยังนำไปเฮาต้องสร้างหลักประกันให้เจ้าของขึ้นไปอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันตัวจากภัยภัยพิบัติทั้งหลายภัยที่มันเข้ามาทางนอกภัยเข้ามาทางในเฮาก็ อาศัยการภาวนาการมีสติการจดจ่ออยู่นี่การมีสติรักษาไว้บ่ให้ภัย ทางใจนี่มันเข้ามาได้ห้ามมันไว้เบรกมันไว้เอ่ออันใดมันสิเกิดเฮาก็ฮู้ว่ามันเกิดคันมันบ่ดีเฮาก็ตัดออกฟ้าว ตัดออกฟ้าวตัดทางมันไว้ฟ้าวลดฟ้าวละออกอันนี้แหละเป็นการภาวนา ตัดอีหยังออกตัดอารมณ์อีหยังออกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาอารมณ์ของความพอใจของความบ่พอใจมันนี่เป็นไปเบิดพอใจหลายก็ คันมันหลุดมือไปคันมันสูญหายไปก็เกิด เสียดายเกิดเสียใจเกิดเศร้าโศกเกิดความพลัดพรากก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ความเศร้าโศกลำพีลำพันธ์ความพลัดพรากกันนี่ก็เป็นทุกข์อันนึงเพิ่นว่าคันเฮาไปฝังใจไปติดใจอยู่กับอีหยังหลายๆก็อันนั้นล่ะมันสิพาให้เฮาทุกข์มันก็มาเป็นภัยในเฮาให้เฮาในที่หลังได้นี่เฮาก็พากันเบิ่งพากัน พิจารณาเบิ่งว่าสิได้ยินได้ฟังไปมันสิแม่นบ่สิ่งใดที่เฮา ฮักหลายๆสิ่งใดที่เฮาหวงหลายๆอันนั้นล่ะมันสิเป็นภัยให้เฮาว่าซั่นครับ คันเป็นแบบนี้ได้เฮาก็คายออกไปเฮาก็คิดออกไปคายออกไปค่อยคายออกไปแนวนั้นแนวนี้ก็หวงผู้นั้นผู้นี้หวงสิ่งหวงของ พระพุทธเจ้าก็จนได้ห้ามว่าจะไปใส่ผ้าผืนนี้เด้อมีพระตายเราบ่ยอมไปเกิดเพราะว่าเขาเจ้าหวงผ้าเขาเจ้า มาเป็นเล่นเป็นอีหยัง อ่าแล่นอ้อมผ้าอยู่นี่เขาเจ้ายังหวงอยู่เพิ่นยังฮักยังหวงอยู่จนนี่ก็มีมีมาทุกยุคทุกสมัยนั่นล่ะมาฮอดหลวงปู่มั่นก็มีเอ้กับน้อง พากันสร้างเจดีย์แล้วบ่ได้ไปเกิดทางใดพากันเป็นผีเฝ้าอยู่หั่น เฝ้าเจดีย์เจ้าของสร้างบ่แล้ว จนได้ไปเทศไปโปรดเอาบอกว่ามันบ่แม่นว่าสมบัติผู้นี้มันเป็นสมบัติของโลกคันออกตายออกไปแล้วเจ้าก็เบิดสิทธิ์ไปแล้วเจ้าก็ไปหาโลกใหม่แล้วมันไปใช้บ่ได้ดอกเจดีย์หมู่เจ้าสร้างบ่แล้วก็สิ มันผูกพันมันรักษาอยู่นี่มันก็บ่ได้ดอกว่าซั่นก็เลยพากันยอมเพิ่นตัวเพิ่นยอมโดยเหตุโดยผลเพิ่นยอมโดยธรรมเพิ่นจังพากันหนีไปผุดไปเกิดถ้าบ่ซั่นก็จักสิชาติใดบ่เส้นใดบ่จักสิมีผู้มาโปรดเอาไปเกิดได้เพราะว่าคาในฮักแต่หวงอยู่นี่หวงหวงในติดในความดีก็ติดคือกันเอิ้นว่าความดีอืมความดีนี่ก็ติดติดดีนี่มันแก้ยากกว่าติดชั่วเพิ่นว่าถ้ามันไปติดดีแล้วมันก็มีแต่แนวสิดีไปหน้าเฮ็ดอิหยังก็สิดีไปหน้าเฮ็ดนั่นก็ดีก็ดีมีแต่แนวดีมีแต่แนวดีแนวได้ คนก็เลยบ่คายยากคันสิให้ปล่อยให้ว่างให้เป็นกลางๆได้ก็ยากเพิ่นว่าก็เลย เป็นจั่งเฮาเฮาเห็นนี่ล่ะแนวติดบ่ดีก็ติดอยู่ดอกมันแต่มันยังเห็นโทษ ต่อไปคันมันมีฉลาดขึ้นมีผู้มาบอกมาแนะมานำมาชี้แนะให้มันก็เห็นโทษไว้เออติดแนวบ่ดีแนวนี้บ่ดีมันสิเป็นโทษแนวนั้นแนวนี้มันสิเป็นโทษทางบ้านทางเมืองทางกฎหมายทาง อ่าอีหยังล่ะระเบียบกฎหมายบ้านเมืองทางจารีตประเพณีทางสังคมมันบ่ดีเขาว่าให้เขาจังซั่นจั่งซี้ถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่มันก็เลยกลายเป็นแก้ไขกันก็ได้ง่ายคันกันติดบ่ดีคันติดดีมามีแต่ผู้ย่องผู้ย่อเด้แนวนั้นก็ดีแนวนี้ก็ดีอาจารย์นั้นเราก็ดีอาจารย์นี้เราก็ดีเฮ็ดจังซั่นแล้วก็เฮ็ดดีจังซั่นจังซี้ก็หลงระเริงไปได้อีกอันนี้ก็มีเป็นไปอีกเป็นภัยที่เข้ามาในจิตในใจที่ภัยเงียบพวกเนี่ยภัยจังใดมันจังสิ ฮู้ทันฮู้เท่าฮู้ทันก็อาศัยนี่ล่ะอาศัยการภาวนาอาศัยการพิจารณาหาเหตุหาผลแยกแยะเหตุผลมันเบิ่งแนวใดมันใช้ได้แนวใดมันใช้บ่ได้แนวใดมันดีแนวใดมันบ่ดีเฮ็ดแล้วมันสิติดบ่หรือบ่ติดเฮ็ดแล้วมันสิปล่อยวางบ่มันสิสละบ่ เฮ็ดเพื่อละเฮ็ดเพื่อสละนั่นจังแม่นเพิ่นว่าคันเฮ็ดเพื่อเอานั่นบ่แม่นอีหยังก็คือกันเบิดนั่นล่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันเพื่อสละการสละ ต่างๆการละการลดการละนั่นเป็นดีเฮ็ดแล้วคันเอาเพื่อเอาเพื่อโลภเพื่อหอบมาใส่เจ้าของเพื่อตุ้มใส่เจ้าของนั่นบ่ดีบ่ให้เฮ็ดเพื่อเอาให้เฮ็ดเพื่อให้แต่ว่าเพิ่นสอนให้มีการให้การให้ การให้ อิหยังธรรมะชนะการให้ทั้งปวงนี่เพิ่นสอนให้รู้จักการให้ให้นั่นให้นี่ไปแต่ว่าก็ สู้แล้วกับให้ธรรมะเพิ่นว่าให้การ แนะนำให้ข้อศีลให้ข้อธรรมให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงแนวอื่นก็ให้คือกันนั่นล่ะให้ ให้โลกซุ่มเย็นคือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันก็ เลือกเอาแนวใดมันสิเฮ็ดได้ในกรอบของเจ้าของในขอบเขตของเจ้าของเฮ็ดบ่ให้มัน มาเป็นของมาขวางอยู่ในใจเจ้าของนั่นคันมันมาขวางมันสิมาเป็นภัยอยู่ในใจเจ้าของอืมมันบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วมัน หลุดล่วงไปมันบ่แม่นเฮ็ดแล้วมันสิมาขวางมาคามาติดมายึดมาติดอยู่นี่นั่นสิ่งนั้นมันบ่ถูกมันก็สอนไปบอกไปพากันเฮ็ดพากันทำพากันสร้างพากันพิจารณาไปนำอย่าสิเฮ็ดไปด้วยความบ่มีสติบ่มีปัญญาคันเฮ็ดด้วยความมีสติมีปัญญามันก็ค่อยละค่อยวางออกไปแนวใดดีแนวใดบ่ดีก็ลดละเลิกอืมออกไปสิ่งที่เฮ็ดสิลดละเลิกก็คือการประพฤติการปฏิบัติการในฮู้ตัวฮู้ตนมันนั่นแหละมันสิไปลดบ่ใดมันสิไปละบ่ใดมันบ่ได้ลดอยู่คำเว้าคำจาบ่ได้ลดอยู่ในปากใน พูดจากันซื่อๆแต่ว่ามันลดในจิตในใจใจมันปล่อยมันว่างใจมันคลายออกไปมันเห็นโทษเห็นภัยมันคลายมันเห็นอีหลีพุ่นละว่าอันนี้เป็นโทษอีหลีพุ่นมันจังสิลดมันจังสิละจังสิว่างกันออกไปได้เฮาบ่ได้ฝึกบ่ได้หัดบ่ได้ขัดบ่ได้เกามันก็บ่ลดบ่ละบ่ว่างบ่ฮู้บ่เห็นคันบ่ฮู้ก็บ่เห็นบ่เห็นกับ มืดดำกำตาอยู่นี่แหละแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็คล้องกันอยู่นี่ล่ะอืม พากัน เอาน้อมไปคิดไปพิจารณาเรื่องราวต่างๆต่างอย่าให้มันมาขวางมาขัดมาขวางในจิตในใจเจ้าของคันขวางบ่ได้ก็ถือว่ามันเป็นภัยในใจเจ้าของมื้อนั่นล่ะมันเป็นภัยขึ้นมามันก็เป็นทุกข์นั่นล่ะภัยมันบ่มีสุขดอกภัยอีหยัง อันเกิดสุขได้มันบ่มีมันมีแต่ภัยที่ให้ทุกข์สร้างทุกข์ขึ้นมาเฮาพากันลดละโทษลดละภัยมันนี่ออกมันก็สิเจริญก้าวหน้าขึ้นไป ยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่านั้นละการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกคนหน้ากันเถิด เอาละพรบัดเนี่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา โยวิวันจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวา นาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทปรโทติโรวันนาโทปฏิภาณโด สุขาสาธาจะเมธาวีสุขังโสอธิคาจติงายุนาตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ทีฆายุยาสวะโหติยะถายาตุปปาจติเตภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตา สาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตา สาภาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต